บ่อยๆมากเลยครับเพราะว่าด้วยเรื่องเรียนนะฮะแล้วก็เรื่องกิจกรรมต่างๆครับผมทำให้พักผ่อนน้อยครับอย่างปีนี้ก็อยากจะสุขภาพดีครับขอคำแนะนำพี่แมนหน่อยนะครับ
อยากสุขภาพดี
สุขภาพอืม
ค่ะ
ต้องไปหาหมอ ถ้าป่วย
<laughs> ต้องพักผ่อนต้องพักผ่อนเยอะๆจะได้สุขภาพดีอืม
ต้องผ่อนเยอะๆนะครับผม นะครับถ้าเกิดเป็นเรื่องของตัวเลขเองเขาบอกว่ามีกฎอยู่4ข้อที่ต้องพึงระลึกไว้
ค่ะ อืม
อืม
ถ้าเราจำ4ข้อนี้ได้เราจะห่างไกลโรคด้วยธรรมชาติตัวเลข
อืม
อืม
ข้อที่1ก็คือตัวเลขรอบตัวครับหลีกเลี่ยงการมีธรรมชาติเลข0
ค่ะ ศูนย์
เพราะว่าเลข0เนี่ยเวลาอยู่กับเลขต่างๆเนี่ยเขาก็จะทำให้มีความเสี่ยงต่อโรคหรืออวัยวะนั้นๆยกตัวอย่างเช่น0อยู่กับ1อย่างเงี้ยต้องระวังปัญหาเรื่องของสายตาหัวใจหรือเรื่องหัวใจความดันไขสันหลัง
ค่ะ อืม อืม
ถ้า0อยู่กับ2ก็ต้องระวังกับเรื่องของโรคผู้หญิง
ค่ะ
มดลูกรังไข่ช่องคลอดประจำเดือนฮอร์โมนเพศเม็ดเลือดขาวผิวแพ้ง่ายภูมิแพ้
อืม
ก็จะมีเลขแบบนี้ครับจนถึง0ถึง9เลย
อ่างั้นศูนย์ก็หลีกเลี่ยงศูนย์ดี
ค่ะ
หลีกเลี่ยงไว้
กว่าอ่าฮะ
ข้อต่อไปต้องหลีกเลี่ยงไงคะ
ต่อไปข้อที่2ก็คือถ้าไม่มี0ล่ะแต่มีเลข3ตัวนี้วิ่งวนกันอย่างเช่น178 เขาบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามมี178อยู่3ตัวจะเป็น871จะเป็น817จะเป็น718 ก็ได้3ตัวนี้วิ่งวนกันสำหรับปีนี้ต้องระวังปัญหากับเรื่องของความเครียดเรื่องเกี่ยวกับโรคเครียดต่างๆนะครับเรื่องความดันคอเลสเตอรอลหรือโรคหัวใจต่างๆอาจจะมีความสัมพันธ์และเกี่ยวข้องได้
อืม อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะ อืม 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 ค่ะ อืม อืม
นะครับต่อไปข้อ3ครับตัวเลขตัวหนึ่งที่ต้องหลีกเลี่ยงสำหรับผู้หญิง
อืม
ค่ะ
ก็คือเลขที่มี2กับ8อยู่ติดกัน
28
อันนี้อาจจะเป็นความเสี่ยงที่อาจจะทำให้เกิดเรื่องของซีสต์เนื้องอกช็อกโกแลตซีสต์ได้เหมือนกัน
อืม อืม
และสุดท้าย เลขตัวเดียวซ้ำๆกันเยอะๆ
ค่ะ
อย่างเช่นเลข4อย่างเช่น 4 4 4 4 5 5 5 5 1 1 1 แบบนี้ก็จะเป็นเลขที่มีความเสี่ยงต่อเรื่องของสุขภาพ
อืม
อืม
ตามเลขนั้นๆอย่างเช่น
อืม
1 1 1 1 จะมีค่าเท่ากับ0 1 ก็คือกลับไปข้อที่1ก็คือสายตาหัวใจเรื่องหัวใจความดันไขสันหลังเป็นต้นประมาณนี้ครับ
อืมอย่างนั้นมีทางแก้ไหมคะเอาสีอะไรมาประกอบแล้วจะทำให้สุขภาพดีขึ้นหรือว่า
เราสามารถใช้เป็น <coughs> mood tone สีน้ำตาลหรือ mood tone สีส้มได้เช่นกัน
ค่ะ อืม
นะครับอย่างเช่นตั้งรูปวอลเปเปอร์ก็ได้เคสมือถือก็ได้ได้ทั้งหมดเลยครับ
ค่ะ อืม อืมอ่ะโอเคได้ค่ะอืม
ค่ะ ค่ะทั้งหมดนี้คือเรื่องของตัวเลขนะคะแต่ละหมวดที่เราเอามาฝากกัน
ใช่
อืม
จริงๆต้องบอกว่าเยอะมากเลยนะ
อ่า
ถ้าเกิดใครดูไม่ทันแนะนำไปดูย้อนหลัง